เปิดชีวิตอดีตนักแสดงตกอับไร้งานบันเทิงต้องมาขายน้ำพริกเลี้ยงชีพ ชีวิตล่าสุดลำบากมาก จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงในสื่อสังคมออนไลน์ว่า ขออนุญาตลงโพสต์นี้นะคะ และต้องขอโทษที่ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของภาพก่อน บังเอิญเราอยู่หมู่บ้านที่เห็นนักแสดงท่านนี้ที่รับบทพระในหลายๆเรื่อง ตอนนี้แกอาจจะไม่มีงานละครเลย หรือไม่มีคนจ้างเลยค่ะ แกนั่งขายน้ำพริกอยู่ท้ายหมู่บ้าน ร่มเย็นคลองสอง ลำลูกกากระปุกละ10 บาท มีเก้าอี้ตัวหนึ่งโต๊ะตัวหนึ่ง วางแล้วดูท่าทางจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว เราอยากให้หน่วยงานเข้าไปดูแลช่วยเหลือแก เพราะที่บ้านเราไปขายของค่ะ แล้วแม่ค้าตรงนั้นสงสารก็เลยซื้อให้แกกินทั้งผัวทั้งเมียเลย เราไม่แน่ใจว่าผู้หญิงที่มาช่วยขายใช่เมียแกหรือเปล่า เพราะดูสติจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อยากให้ข้อความนี้ส่งไปถึงหน่วยงานหรือเทศบาลคูคต หรือเพจสายไหมให้เข้ามาช่วยเหลือดูแลแกหน่อยได้ไหมคะ เพราะแกจะใส่อยู่ชุดเดียวตลอดคือเสื้อสีดำกับกางเกงขาสั้นสีดำ คล้ายชุดนักกีฬา แล้วก็นั่งอย่างนั้นทุกวัน เวลาที่บ้านเราไปซื้อของ หรือขายของตรงนั้นก็จะเห็นแกนั่งมอง ตอนนั้น คนนี้เขาซื้อของกินแล้วอดไม่ได้ค่ะ เลยต้องนำมาลงช่วยกันแชร์หน่อยนะคะ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ผู้สื่อข่าวเดินทางลงพื้นที่ค้นหาความจริง และสอบถามชาวบ้านทราบเรื่องที่มีคนโพสต์นั้นเป็นเรื่องจริง และได้พบชายดังกล่าวทราบชื่อนายโยธิน มาพบพันธ์ อายุ 71 ปี ก่อนที่จะเป็นนักแสดงเคยมีอาชีพเป็นช่างภาพ ให้นิตยสารฉบับหนึ่ง เพื่อนชักชวนให้เป็นดารารับเชิญ มีคนในกองถ่ายทักว่าหน้าเหมือนสมเด็จโตพรหมรังสี จึงแคสบทพระ ต่อมาได้โกนศีรษะ หน้ายิ่งเหมือนสมเด็จโต เลยได้บทพระเรื่อยมา จากการสอบถามป้าสาคูนามสมมุติอายุ 67 ปี เล่าว่าเคยเห็นแสดงเป็นพระในหนัง และในละคร ซึ่งเขาขายน้ำพริกกระปุก น่าจะประมาณ 15 บาท แต่เห็นขายมานานแล้ว แต่รู้ว่าเขาเคยเป็นดาราหนัง และเคยแสดงหนัง แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขายังแสดง อยู่ไหมไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาก็ยังพูดรู้เรื่องอยู่นะ ดูชีวิตเขาเหมือนจะลำบาก ทราบมาว่าเขาคอยดูแลหอพัก แต่คนแถวนี้ไม่ค่อยรู้จัก แต่ป้ารู้จัก แต่ป้าจำได้ แต่เขาก็ไม่แสดงตัวว่าเขาเป็นดารา ก็ดีนะเขารู้จักค้าขายรู้จักทำมาหากิน แต่ก็มีคนมาสนับสนุน ขายตั้งแต่6 โมงเช้าสายๆก็กลับ แล้วมารู้ว่าคอนโดที่เขาพักอาศัยนั้นเป็นเพื่อนที่ให้มาพักที่รู้จักกันอัธยาศัยดีไม่หยิ่ง ซึ่งขายอยู่ปากซอยใกล้ๆกับป้านี่แหละ ใช้รถเข็นเล็กๆ ลากเข็นมาวางขาย มากันสองคน ผัวเมีย มีโต๊ะ มีถาด ใส่เสื้อเก่าๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ป้าก็ไม่เคยอุดหนุนเขานะ แต่ส่วนมากเขาก็เอามาให้กิน จากนั้นผู้สื่อข่าวได้เดินไปยังห้องเช่าแห่งหนึ่ง เพื่อพบนายโยธินมาพบพันธ์ อดีตนักแสดงหลายเรื่องอาทิเช่น นางนาค สะใภ้พระโขนง พยัคฆ์ยี่เก ชาติพยัคฆ์คมนักเลง ทองเอก หมอยาท่าฉลง ฤทัยบดี และพี่นาค ทองดี ฟันขาว และอีกหลายๆเรื่อง เจ้าตัวได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้ช่วยแฟนขายน้ำพริก รับเขามาขายกระปุกละ 20 บาท 45 บาท ส่วนมากก็ขายไม่ค่อยหมด ได้วันหนึ่งตก 100-200 บาท ช่วงนี้ไม่มีงานแสดงเลย ชีวิตก็ลำบาก ห้องที่อยู่นี้เป็นห้องของเพื่อนแฟนที่ให้มาอยู่ เสียแต่ค่าน้ำค่าไฟเท่านั้นเอง ถามว่าลำบากไหมก็ลำบาก ไม่มีตังค์ ส่วนโรคประจำตัวก็มีเบาหวานความดันก็กินยาทุกวันทุกเดือน ถึงตัวเองแสดงหนังมามากกว่า 20 ปี อาการป่วยก็เพิ่งเป็นมาได้ 6 เดือนนี้เอง ส่วนงานแสดงก็ห่างหายมา 1 ปีแล้ว ตอนนี้ก็อยากจะให้ช่วยเรื่องงานมากกว่า อยากจะแสดงหนัง เพราะจะทำให้เราฝึกพูดด้วย หากจะพูดบทก็พอได้ ส่วนเพื่อนๆนักแสดงที่เคยแสดงหนังด้วยกันยังไม่มีใครมาเยี่ยม อยากมีงานทำ คือทำงานแบบเอ็กต้าไปไปมามาได้ ทุกวันนี้ถามว่าท้อไหม ท้อไม่มีตังค์แต่ไม่อยากตาย ถามว่าเบื่อไหมก็เบื่อ ส่วนไปขายน้ำพริกก็ตื่นประมาณตีสี่ แล้วแต่บางวัน บางครั้งก็6โมงเช้า เลิกขายก็ประมาณก่อนเที่ยงทุกวัน ส่วนวันนี้เลิกเร็วเนื่องจากแฟนต้องเข้าโบสถ์ ส่วนลูกๆก็มีครอบครัวอยู่ต่างประเทศ แต่ก็ไม่เคยมาเยี่ยม เขาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนลูกอีกคนนึงก็รับราชการอยู่ที่แม่กลองแต่ไม่สนิทกัน ไม่ขออะไรมากทุกวันนี้อยากมีงานทำมากกว่า บางคนเคยเห็นลุงแสดงก็ช่วยซื้อช่วยสนับสนุน ที่สำคัญคือการไม่มีเงินไม่มีงานก็แย่ แต่ก่อนลุงก็เป็นช่างภาพนิตยสารกลางปี เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รถยนต์ แต่ตอนนี้เพื่อนก็เสียชีวิตไปแล้ว